ในช่วงหลังๆมาก็จะเริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆจนมาเจอโควิดเนี่ยแหละครับร้านค้าต่างๆก็ต้องปิดตัวลงนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวนะครับ โควิด -19 ตอนนี้ทำทุกอย่างเงียบเหงาไปหมดโดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับ ยุครุ่งเรืองของตลาดน้ำอัมพวาสมัยก่อนนะครับจะมีชาวนักท่องเที่ยวเนี่ยชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะเพราะว่าเป็นที่รู้จัก ของ หลายๆท่านนะครับเพราะว่าตลาดน้ำของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับกรุงเทพหรือว่าจังหวัดรอบๆเนี่ยสามารถมาเที่ยวได้ง่ายเป็นทางผ่านนะครับ แล้วคนก็แวะมาเที่ยวกัน คือต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่ว่าครอบครัวผมทำท่าเรือมาก่อนผมเป็นรุ่นที่2ที่มานั่งทำท่าเรือกันนะครับ ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่5ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ ประมาณ10ปีได้แล้วครับที่เปิดท่าเรือมานะครับตอนแรกๆนี่ดีมากครับ คือรายได้ต่ออาทิตย์เยอะมากครับมีเรือทั้งหมด10ลำครับ ได้ออกวันละประมาณเกือบ10เที่ยว มาเยอะสุดก็คือเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราวิ่งตั้งแต่8โมงนะครับยันประมาณ3ทุ่ม รูปแบบที่1นะครับก็คือจะเป็นล่องเรือเที่ยวปิดทองไหว้พระ5วัดนะครับรอบที่2ก็คือเป็นเส้นทางรอบเกาะอัมพวานั่งเรือชมวิวรอบเกาะเส้นที่3ก็คือ นั่งเรือชมหิ่งห้อยครับ ชมหิ่งห้อยเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่6โมงใช้เวลาการเดินทางเนี่ย1ชั่วโมงก็จะเป็น6โมง1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มอย่างเงี้ยครับ
หิ่งห้อยนะครับ ถ้าตัวผู้นะครับจะมีปล้องไฟ2ปล้องนะครับตัวเมียจะมี1ปล้อง ที่เขากระพริบแสงเนี่ยเขากระพริบแสงหาคู่นะครับ พอตัวเมียวางไข่ปุ๊บตัวเมียตายเลยนะครับเขาจะวางไข่เป็นกลุ่มๆ
ในช่วงหลังๆมาก็จะเริ่มลดลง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 เรื่อยๆจนมาเจอโควิดเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้ ร้านค้าต่างๆก็ต้องปิดตัวลงนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวนะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ต้องเอาเรือออกมาประมาณ1ลำ ตอนนี้ผมต้องมานั่งมาขับเรือเองนะครับตัวเองมีเรืออยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็เลยต้อง รับ นักท่องเที่ยวเนี่ยไปตกกุ้งสร้างรายได้ส่วนหนึ่งมาให้แบบว่าให้มันเกิดขึ้นต่ออาทิตย์นะครับ แล้วก็ รับซ่อมเรือด้วย ก็คือเอาเรือมาซ่อมแล้วก็ส่งขายก๋วยเตี๋ยว ซึ่งผมเป็นเจ้าของท่าผมก็ไม่ค่อยเหลืออะไรมากเลยต้องมานั่งมาขับเรือเองครับซึ่งก็อยากให้สถานการณ์อย่างนี้ผ่านไปโดยเร็วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ให้มาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวากันนะครับ ตลาดน้ำอัมพวาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับ มาเที่ยวได้ครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านครับ เมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยว ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวพวกเราอยู่ไม่ได้